พี่ไม่จับพี่จับด้วยเออจับด้วย
หันกล้องไลฟ์สดไปเลยกล้อง เดี๋ยวขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ ตั้งขออัน
อืมเอาช้าๆสิหนู
ครับทางนั้นด้วยฮะ ครับ กล้องนั้นโอเค เข้ามาใกล้ๆเลยฮะเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ครับ ครับกล้องนั้นด้วย ครับโอเค ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะครับทีมงานอปสนะครับได้เข้าไปนะครับ พบนะครับท่านรองนะครับ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับท่านอรุณสังทองนะครับซึ่งท่านก็เมตตานะครับได้ไปคุยรายละเอียดนะครับของเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานะครับที่เรายื่นไว้ตั้งแต่2 ปี 6 เดือนที่แล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่5เรื่องนะฮะโดยสรุปนะครับก็คือ1เรื่องกิจการฮาลาล2เรื่องธนาคารอิสลาม นะครับ3เรื่องงบประมาณสนับสนุน การสร้างมัสยิด4เรื่อง กิจการฮัจญ์ นะครับ5เรื่องเงินสนับสนุน การเรียนอิสลามนะฮะทั้งหมด5เรื่องซึ่งท่านเองก็ได้รับข้อมูลไปแล้วนะครับ และเนื่องจากท่านเพิ่งจะ มา รับตำแหน่งใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าท่านเองก็ เป็นคนทางนครใช่ไหมฮะ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ฮะก็เห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของตรงนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วหลายๆเรื่องท่านก็รับปากว่าอันไหนที่ทำเนินการได้ก็ดำเนินการเลยแต่อันไหนที่ จะต้องพูดคุยกับท่านผู้ว่านะฮะเพื่อ ดำเนินการในภาพใหญ่นะฮะท่านก็จะดำเนินการตรงนี้ให้ นะครับ โดยสรุปนะครับก็ถือว่า อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เชื่อมั่นว่าประเทศไทยเรายังมีข้าราชการดีๆยังมีอยู่นะฮะ ไม่ใช่ว่าตึกถล่มแล้วจะมองพนักงานมองเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกคนไม่ดีหมดนะฮะ ผมขอยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นให้โอกาสฮะอปสเรายังให้โอกาส แล้วเดี๋ยวจะมีการติดตามงานตรงนี้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับท่าน นะครับเพราะฉะนั้นครับเรายังมีความหวังนะครับ ก็เราจะดำเนินการตามหลักตามเกณฑ์ตามหลักฐานต่างๆที่มอบหมายให้ทั้งหมดนะครับ ก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านรองผู้ว่านะครับอรุณท่านพูดอะไรหน่อยครับเชิญฮะ